โอเค สวัสดีครับ อยู่ผมมิสเตอร์แพรและนี่คือเกม Far Cry สาม part ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผม ซึ่งเราก็เป็นใกล้ๆพาใกล้ๆจบแล้วแหละ ใกล้จบแล้ว เราก็รอแค่ไปหาแซมอยู่นู่นนั่นเองฮะ อืม ใครมาร้องอะไรแถวนี้ โอเค ไปหาแซมกัน กลางคืนพอดีเลย สวัสดีแซม โอเคเพื่อนรัก นายพร้อมยังสำหรับเวลานี้ เริ่มยัง เพราะว่าตอนนี้เราจะเริ่มแล้ว เรากลับไปไม่ได้แล้ว ก็คือว่าถ้า ถ้าเรา เอ่อ ถ้าเรากดโอเคเนี่ย ถ้าเวลาเราเซฟเราก็จะเริ่มใหม่หมดนะครับ โอเค เราจะเริ่มภารกิจใหม่อะถ้าเราไปออกจากเกมก่อนอะไรเงี้ย โอเค โอเค มีดฉันอยู่ซ่อนในรองเท้าใช่ไหม อ๋อ อืม พามาเล่นโป๊กเกอร์เลยใช่ไหมเนี่ย แล้วมาเล่นอะไรดี ห้าการ์ดเหรอ อย่างกับดัมมี่ โน ไม่ เราจะมาเล่นโป๊กเกอร์กัน <coughs> ก็คือ ถ้าแซมสั่งว่า เวลาพูด เวลาแซมพูดเราก็จะเริ่มทำเลยใช่ไหม อ่า จ้า แต่ว่าไม่ แต่ว่ามันไม่มีอะไร ไม่ธรรมดาแน่ โอ้ สิบเจ ออินเลย โอ้ให้หมดเลย โอ้ให้หมดเลยอะ เอาไงดีวะ สิบ โอ้โห หมดตังค์แล้วจ้ะ สิบ เจ็ด โอ้ ชิต เช็ค แล้วเราอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เค สิบ โอ้ โหได้ครับ อ่าฮะ แล้วทำไงต่ออะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย แซม เชียร์แล้วไง เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนละ ฮัท เล่นแซมการ์ด อ๋อ ใครแพ้ก็ตาย โอ้โห เล่นเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมถึงเล่นเกมแบบนี้อ่ะ
Foster,
ฟอสเตอร์
Jason Brody,
เจสันบรอ ดี้
whatever your name is, it slipped my mind.
whatever your name อ่าคิด
How stupid you
ว่าฉันไม่รู้เหรอ นายเป็นคน
We should keep playing.
ก็คือมันรู้ว่าเราคือเจสันบอดี้นะ <laughs> ดูเพื่อน
This one out.
สงสัยเขาคงไม่เล่นแล้วแหละ เพราะมึงฆ่าอย่างนั้นนะ
So, I caught your little reunion with Riley. Brought a tear to my eye. I'm rarely moved.
มึงเลวมาก
I'll admit, I underestimated you. Torturing your own brother. Destroying half my organization.
โอ้โห ปืนจ่อหัวเลย มาจั่วการ์ดมา โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ห้าแปด ไอ้เหี้ย ไม่มีสักตัวเลย ห้ากับแปด
But
พัด
let the chips fall where they may, right?
โอเค สักรอบใช่ไหม
So,
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
name your price. Everybody has one. Hmm? You're all puppets, and we pull the strings.
โอเค กลับมาแล้ว
Screw your system.
โอเค จั่วการ์ดมา เราอะไรอะ สี่ สี่ ไอ้นู่นอะไร โอ้โห แพ้แน่นอนนะ จบ อ้าว นายรู้ไหมเจสัน
I'm going to go easy on you,
ฉัน
since you're
ฉันไปอย่างง่ายดายเลยนะ
one finger every time you lose.
โอเค นายแพ้แล้ว นาย นายต้องโดนตัดนิ้ว เชียร์แล้วไง
I think I'll start with
ฉันคิดว่ามันเริ่มแล้วแหละ
the ring finger.
ฉันว่าเอานิ้ว นิ้วนางแล้วกัน เชียร์แล้วครับ มันเอานิ้วนางฮะ
Oh, Jason.
โอ้ เจสัน
Now we'll never be married.
นายแต่งงานไม่ได้แล้ว
You know, you could have joined me.
นายรู้ไหม
Every kill would have been rewarded with money.
อ่า โอเค มา
Fuck you.
fuck you ด้วย แล้ว
I take no credit.
มาเตรียมตัว
Really, I don't. I don't need ten fingers to use a knife. I've been doing this long as you be born, kid. Bring it on, old man.
มา เตรียมตัว เออซ้ายขวาซ้ายเอ๊ะอะไรเล่นอะไรครับ
I'm very disappointed in you, Jason. You haven't checked up on your little brother, Riley. Where is he?
อยู่ไหนไม่ต้องห่วง
Someone very special in Yemen.
เออมันขายไปให้
Young
ตลาดมืดนะฉันจะฆ่าแก อ่าฉันมีเพื่อนอยู่นะฮันยูดาว
Anything left.
ไหนไม่มีวันอะไรอะไรครับ นี่จิ้มได้ฮะ เราได้แล้ว
You can't win.
นายไม่มีวันชนะหรอก
I hold all the cards.
ฉันควบคุมการ์ดด้วยหมดแล้ว
Why are you afraid?
เออซ้ายขวา อุ้ย ไม่ทันหรอก
Your brother's
น้องชายแกอยู่ที่สนามบิน
to miss that plane.
นายไปไม่ทันเครื่องบินหรอก ฉันจะช่วยฉันจะสู้กับแกซ้ายขวาซ้าย โอเค อุ้ยโดนตีน ซ้าย อะไรเสียบได้ขวา spacebar เสียบคอ กด Q อีก เอา อ๋อกดผิดแต่วะมันก็กดถูกแล้วนี่วะ โอเคเราเดินออกไปฮะ ได้เวลาเตรียมตัวบูครับ ตอนนี้หอยตาย โอเค สูญเสียมือเดี๋ยวสูญเสียนิ้วได้เวลาครับ ก็คือมีตายหมดแล้วฝีมือเราป่ะเนี่ย ไปดู เดี๋ยวลงไป ทางไหนอ่ะ เพนนี้พี่รอยพ่องตัดริบบิ้นเหรอ เร็วๆเพนนี้พี่รอให้ใครตัดริบบิ้นครับพี่น้อง โอเคโอเคกับ skill แป๊บนึงอะแล้วที่เราจะต้องนี่ไง เอ็ม จี นั่นแหละโอเคเล็งแมนขึ้นไปเร็ว ไปเร็วอย่าเพิ่งดูเดวัดดาว เราต้องรีบไป เร็ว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  ไปแล้ว ขอให้ใครตัดริบบิ้นนะครับ เราต้องรีบไปนะ โอ้ ไม่มีรถแล้วเอารถนี่แหละใกล้มือใกล้ตีน เร็วๆไปเร็วไปเร็วเร็วควายธนูเป็ดพะโลเฮ้ย ไปเร็วเร็ว มี โอ้โหกับดักระเบิดเต็มเลยครับพี่น้องโอ้โหตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีเราต้องไปทางนี้นะ เฮ้ยเว้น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 อ่ายังได้ฮะ ไปเร็วไปเร็ว เอ้ยเว้นกรรมผิดทาง เฮ้ย ฮัลโหล I believe I can fly เร็วๆ ไปเร็วๆ โอ้ย เวรกรรมผิดทาง เร็วๆ ไปเร็วๆดิ โอ้ย ระเบิดเต็มเลยครับพี่ โอ้ย โอเค โอ้ย โอ้ย ระเบิดเต็มเลย โอเค ฉันช่วยไม่ได้ ชิบหายแล้วไง ตอนนี้ โอ้ย ระเบิด
Airship's nearby. Be there, Riley.
เฮ้ย เราต้องไปช่วยไรลี่เร็ว เดี๋ยวทางนี้ จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว
I don't need this right now.
เฮ้ย คอมา โอ้ แม่ง ปัญหาเยอะ เร็ว ไปทางนี้แหละ เร็วๆ ลงไป ไปเร็ว วิ่ง วิ่งเร็ว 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 โอ้ย วิ่ง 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 วิ่งเร็ว
Hey, where's Riley Brody? Where is he?
เร็ว วิ่ง วิ่ง เร็วๆ วิ่งสิครับ โอเค ไปช่วยไลลี่เร็ว ไลลี่อยู่ข้างใน
Riley must be in one of these buildings.
โอเค ไปเร็ว ช่วยไลลี่ โอเค ช่วยได้แล้ว ถีบประตูเลย
Thank God. I made it. Oh, thank God.
โอเค
I didn't know if you were gonna come. We have to get out of here.
เร็วออกไปเร็ว part สุดท้ายแล้ว โอเค มันรีเลือดให้นะ เฮ้ย ต้องช่วยไลลี่ โอเค เร็วเร็วเร็วไปเร็ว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 ใกล้จบแล้ว เฮ้ย หลบไปข้างในก่อน ไปเร็วๆ เฮ้ย ขึ้นหอไป เร็วๆ ขึ้นไป โอเค เร็วๆ ไปเป็นนักบินไป เฮ้ย ฉันเป็นนักบินเหรอ เร็วๆ ตอนนี้เลย โอเค เชียร์แล้ว เร็วๆ เร็วๆ มันมาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม โอเค part สุดท้ายแล้ว เร็วๆ นั่นแหละ เดี๋ยวเวลายิง ได้ตายหมดได้เวลาการปั๊มเวลเย้ไปเลย เร็ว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  ตายหมดตายหมดเร็วเร็วปีนขึ้นไป โอเคปีนแล้ว โอเค โอเคตายแล้ว อ่าเหลือตรงโน้นอีกยิงไม่ถึง เร็วๆ
Oh my god! Oh, we're gonna fucking die, man! This, this is it! We're gonna die! Just keep going! Okay. What? Oh, I, well, I don't know what
เฮ้ยถังน้ำมันยิงกันยิงเครื่องบินเลย
Oh, thanks! You wanna, you wanna try?
ไปเร็วออกไปเร็วนั่นแหละ โอเคผ่านแล้วจะนั่นแหละสาวอะโอ้โห มันนะเออเออยิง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 นั่นแหละครับโอ้มันอีกแล้วโอ้ชัดโอเคชัดเข้าได้แล้วโอเคไปเลยนะครับเออเฮ้ยฮอไม่ได้ไม่ได้เว้ยไม่ได้ห้ามยิงเว้ยห้ามยิงไม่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 เร็วเร็วเอาละยิงถังน้ำมันโอเคมันแล้วครับตอนนี้โอ้โหโคตรมันเลยฮะอุ้ยระเบิดเป็นกรรมใครยิงใครยิงใครยิงกูรู้มึงยิงนั่นแหละมึงตายไปเลยครับพี่น้องโอเคสาวประกอบโอ้โห น่าลุ้นระทึกมาก <coughs> โอเคเอาอย่างนี้อ่าถังน้ำมันโอยิงไปเลยนะพังไปเลยสะพานไม่ต้องใช้นะครับผมอ๋อ เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งโอ้ยิงเลยครับโอ้ยิงเลยยิงให้ตายให้หมดไปเลยเยี่ยมยอดครับพี่น้อง มีอีกไหมครับ โอเคนี่รถเราอะเราก็ยิงรถเราด้วยฮะ เดี๋ยวก็มีเรือมาอีกเอ้ยใครอะ <coughs> เฮ้ยอะไรอะ ยิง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 ฮอนั่นแหละฮอครับระเบิดฮอเรียบร้อยครับโอ้โห โอเคเราต้องประหยัดกระสุนนะครับโอ้โหโอ้ยระเบิดครับโอ้ยมันใครยิงตรงนู้นครับมึงตายไปเลยครับโอ้ยคอปเตอร์พังแล้วเออยิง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 นั่นแหละนั่นแหละยิงตายไปหาเลยเออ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 เร็วเร็วยิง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 นั่นแหละยิงเครื่องบินดิกเออเออเออไปเลยตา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 ยเฮ้ยเร็วเร็วปืนโอฮิตเอ้ยเอ้ยใครยิงใครยิงใครยิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยอีกแล้วเหรอยิงอะไรกันนักหนาครับพี่น้องฮะ โอเคเราต้องรีบไปนะ <coughs> เร็ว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 เอ้ยมีอีกมีนอนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกไปเลยออกไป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 เดี๋ยวนี้ออกไป ออกไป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  ออกไปเดี๋ยวนี้ มีเรือไหม มีตัวตัวไหนอีกเอ้ยตรงนี้ตรงนี้เอ้ยเก็บให้หมดเก็บให้หมดไปเลยเก็บอีกรถด้วยรถกูก็เก็บมา โอเค โอเคเรือถึงยังถึงยังเอ้ยข้างหลังไม่เห็นเว้ยไม่เห็น เฮ้ยฮอมาฮอมาเวรกรรมฮอมาโอ้ระเบิดเรียบร้อยนะฮะโอ้ชิตเร็ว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 อะไรมาเฮ้ยเรือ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 ยิงเรือก่อน ยิงเรือก่อน นั่นแหละตายเรียบร้อยเฮ้ยฮอมาเร็วเร็วยิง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  ยิงฮอก่อนเร็วเร็ว รัศมีไม่ถึงเร็วเร็วเร็วฮอฮอฮอนั่นแหละนั่นแหละโอ้มันมันมันโอเคฮอล่วงแล้วครับโอเคนั่นแหละครับโอ้ เรียบร้อยครับ Fly away home motherfucker เร็วๆครับเร็วๆครับพี่น้องเร็วๆเร็วๆสาวประกอบโอ้โหเฮ้ยเร็วๆเมื่อไหร่จะยิงโดนวะเนี่ย โอเคฮอล่วงแล้วโอเคครับพี่น้อง โอเคเราทำได้ ไปแล้วครับเมื่อไหร่จะถึงครับ
We barely made it! You're handling this like a pro!
โอเคยิงอีกอะโอ้ไม่มันนะไม่มันโอ้ยิงอีกยิงอีกอะยิงอีกตึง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  โอ้ยยิงอีกอะยิงอีกโอ้ยมันมากเลยอะยิงอีกโอ้ยยิงยิง โอเค
Oh, this is so cool!
โอเคผ่านแล้ว <coughs> ใกล้จบแล้วครับ part สุดท้ายแล้ว <coughs> ต่อไปฮะเราต้องไปที่ด็อกบ้านด็อกเตอร์นะฮะเพราะว่าที่ลิซ่าโทรมาตอนที่เราขับรถนั้นมีมีพวกเทพวก Templar เอ้ยพวก Templar ดิ พวก Temple ฮะพวกนั่นแหละฮะที่ไปจับตัวไป เนี่ยฮะ อย่างที่เห็น บ้านด็อกเตอร์โอเครออยู่ที่นี่ <coughs> ตอนนี้เราก็ กลายเป็นชุดเดิมแล้วฮะ The doctor is out ด็อกเตอร์หายไปไหน ด็อกเตอร์
Daisy, Oliver! Doctor E! Earnhardt!
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เป็นไรไหมครับ <coughs> ด็อกเตอร์
Jason.
เจสัน
Where are they? Where are my friends?
เพื่อนฉันอยู่ที่ไหน ฉัน พวก ฉันเห็นพวก Jungle Warrior จับตัวไป ฉันขอโทษด้วย ฉัน ฉันปกป้องเขาไว้ไม่ได้ พา ไปไปที่ temple พวกเพื่อนปะไปที่ temple นะฮะ เราก็ต้องไปที่ temple ที่เดียว เรียบร้อยแล้ว จะร้องไห้ด็อกเตอร์ด่านมาตั้งแต่ part สองอะ มันตายไปที่ part ที่สี่สิบเอ็ดทำไมอะ โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดราม่าตอนนี้ เราต้องไปที่ temple อะไลลี่ขึ้นไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว up skill ก่อน โอเค up skill ก่อนไปนะ <coughs> โอเค อยู่ที่นี่ นั่นไรเล่โอ้ย ก็อัพแล้วไง
Where the hell is everyone?
โอเค เราต้องไปเคลียร์กับซิต้านะ จับเพื่อนเราไปทำไม โอเค
Citra, what have you done with my
ซิต้า เพื่อนฉันอยู่ที่ไหน
You return victorious.
<coughs> เฮ้ย
Where are you taking him?
อ้าว เวรกรรม
I'm helping you.
ฉันช่วยนาย ฉันจะช่วยนายเองอ่ะ เวรแล้วครับ <coughs> ดูซะ พิก ดูนายสิ ใหญ่ แข็งแรง powerful แล้วมามัดเราทำไม เฮ้ย โอเคอะ
The path purifies you, but the cleansing is not complete.
What do you mean?
หมายความว่าไง <coughs> ฉันรักนายเจสัน แต่ว่านายอย่าทิ้งฉันไปเพราะว่าฉันรักนาย ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องยาก ฉัน แต่ว่าฉันทนความเจ็บปวดไม่ได้ ซิต้า
Only want to help.
ฉันจะช่วยนาย เท่านั้น เพราะว่าฉันรักนาย
You have become.
ไม่ใช่นายว่า ฉันรักนาย หรือฉันนายเป็นใคร อ่า แปลไม่ แปลไม่ทันขออภัยด้วย ก็เลยแปลให้เข้าใจอะไรเงี้ย แต่ผมไม่เก่งอังกฤษอะ แต่ยังไง ดูสิ ดูทั้งหมด ดูฉัน อะไรประมาณนี้ <coughs> เราก็โดนจับอะ <coughs> ไอบ่อยเถอะวะ ซิตรา เราก็แก้มัดดีครับ เราเป็น warrior นะ เราไม่มีใครมัดเราอย่างง่ายๆอะเร็ว เร็วๆไปเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค For the part of warrior
Only the strong survive. The Rakyat who are powerful, like those who came before.
โอเค อ่า
Lisa?
เฮ้ย ดาบน้ำกลายเป็นดาบไฟนะ แล้วก็ร้อน อ้าว
Deserve the final
ทำไมเดินช้าจังเลย
They will all fall.
เดี๋ยวรีบเดินนะ อยู่ตรงนู่นน่ะ
And you have all these weird tattoos.
อ่า นายคิดว่านายจะเป็นวนายจะเป็นนักล่าเหรอ
Meeting them, Jason!
อ๋อ โอ้โหจำสแกร์ ยังไงลบรอยสักเลย
I am yours. We all are.
ฉันและนาย
This war.
นี่คือเกาะของเรา
World.
อะไรเงี้ย
I'm going to erase all of it!
โอ้ย จะถึงยังครับนี่ ผมนั่งรอแล้ว
Or all your progress, your data, everything you have done on this island
โอเค ฉันลบ
erased.
รอยสักของนายแล้ว
You
และตอนนี้จะเป็นของเรา นายพร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้ล่า นายรับมีดไปเลย โอเค เราก็ต้องรับนะฮะ <coughs> อ้าว เฮ้ย โน เจสัน พี่ซิดอย่า ไม่ เจสัน โน ไม่ ไม่ โอเค ถ้าไหนนี้เราก็ต้อง เราจะไม่ เราจะไม่เชื่อ เออ เราจะไม่ เออ ไอ้นั่นอะตก ตก ไอ้นั่นอะ ถ้าเราจะฆ่าเพื่อนเราก็จะไม่เหลือความเป็นคนเลย เราก็ต้องช่วยนะ
Just
เจสัน
me.
ทำไมเธอนายถึงปล่อย
You will stop being a warrior, a
นายจะหยุดเป็นนักล่าเหรอ
Your friends will move on.
ฮีโร่ เพื่อน เพื่อนของนาย
Have kids and boring lives. Stay here. The jungle will always be there for you. And you will always be king. With them gone, you never have to leave.
This violence is
เรื่องมันจบแล้ว
done.
ฉันไม่อยากเสียเลือดไปมากกว่านี้
Jason,
เจสัน ดูฉันสิ
stay with me.
ใจเย็นกับฉัน
You don't need any of
ยู นายไม่ต้องการสิ่งนั้นเหรอ
powerful on your own.
นายเห็นเพื่อนสำคัญมากกว่าเหรอ เจ สัน
I love
ฉันรักนะเจสัน
What is wrong with
นายทำอะไรไปอ่ะ ซิจ้า ช่วยฉันนะ แล้วช่วยทั้งโลกนี้
And you reject her love?
แล้วรักฉันอีก เออ เฮ้ย
I love you.
ฉันรักเธอ
Don't.
อย่าทิ้งฉันไป เลย ฉันเสียใจด้วยนะ เฮ้ย ฉันขอโทษ เออ เดนเนส มึงทำอะไรไปฮะ อืม ไป ไปเลย ซิต้า ซิต้า please อย่า อย่าทิ้งฉันไปนะ ซิต้า ฉันขอโทษซิต้า นี่อย่าอย่าอย่าทิ้งฉันไป ก็คือ Far Cry สามเนี่ยถ้าผมเล่นแล้วอ่ะก็สอนว่าอย่าไปเอ่อหลงหลงอำนาจนะฮะโดยที่เราจะเสียเพื่อนไปฮะเพราะฉะนั้นระหว่างอำนาจกับเพื่อนนั้น เราจะเลือกอะไรมากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเพื่อนมากกว่าอำนาจนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับ ก็ ก็นั่นแหละ
I've killed so many people I've lost count.
ฉันฆ่าคนมามากมายและนับไม่ถ้วน
Come back from this. I'm a monster.
ฉันกลับไปไม่ได้แล้ว
I can
ฉันเป็น
feel
monster สัตว์ประหลาด
the anger inside me.
ฉันสามารถรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในตัวฉัน เนี่ยก็กลับบ้าน
Still,
โอเคเ ข้าไป
somewhere inside me, more than that.
โอเคก็เพื่อนเพื่อนกลับบ้านแล้วมีเรือมารับเจสันก็กลับด้วยนะครับถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องแล้วเจสันก็กลับด้วยแต่ว่าถ้าเราจะเล่นต่อก็เล่นได้ก็จบไปแล้วครับ Far Cry สาม part ที่ยี่สิบเอ็ดนะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมาตั้งแต่ part แรกนู้นตั้งแต่สองเดือนที่แล้วนะครับก็ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอก็ร้านขายเกมดีๆครับก็ไปที่ OmnerGameStore ครับจำหน่ายเกม Steam Origin และ Uplay มิ แล้วก็ เติมเงินมือถือ Steam Wallet ก็มีขายนะครับก็ ไปแวะชมเว็บใหม่เขาได้นะครับก็สำหรับวันนี้ ใครที่อยาก ดูภาคพิเศษนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับผมก็เจอกันใหม่ เอาไม่ได้เจอแล้วนี่หว่าโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามมาตั้งแต่ part แรกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมซื้อเกมแท้ด้วยนะครับผม